กีฬาสวัสดีครับคุณเอกราช
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีจ้ะ
ะ
อ่ะคุณจะพูดถึงซูเปอร์โบว์ก่อนไหม
เอ่อซูเปอร์โบว์ก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นความเจ็บปวดของชาวม้าป่า
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะแหลกละเอียดขนาดนี้นะสำหรับเดนเวอร์บรองโกสครับซูเปอร์โบว์ครั้งที่
ต้อนรับปีม้า
สี่สิบแปด ครับที่สนามเมทไลฟ์สเตเดียมที่นิวเจอร์ซีย์นะครับ เริ่มขึ้นมาแค่ สิบสอง วินาทีลางหายนะ
Fully recovered either.
เดนเวอร์ออกครับท่านผู้ชมครับ
Watch the first play from scrimmage at their own fourteen.
ตัวเซนเตอร์ snap บอล
Peyton Manning trying to make changes to the play call, and his
พลาดนะครับทำให้เสีย safety ครับซีฮอคขึ้นนำ
snap เองอ่ะดู
center, Manny Ramirez,
สองศูนย์
ดิเนี่ยฮะ
คือ เหมือน
snaps the ball right past him
แมนนิ่งเนี่ยจะไปเปลี่ยน แผนแล้วไม่รู้กันกับตัว
into the end zone.
เซนเตอร์นะครับโดนก่อนเลยฮะ
two nothing Seattle already.
สิบสองวินาทีที่เป็นสถิติทำ คะแนน
Shell shock. Now to the second quarter we go.
เร็ว สุดในซูเปอร์โบว์ด้วยนะครับ
Already fifteen nothing Seattle.
แมนนิ่งเล่นไม่ออกครับโดยชม ครับโดนไปสอง
Manning back to pass, and but Seattle get a hit on Peyton as he throws, and Malcolm Smith stepping in front of Moreno for the interception.
intercept ในครึ่งแรกนะครับ ลูกนี้เป็นครั้งที่ สอง ครับโดนมัลคอมสมิธ intercept แล้วก็ วิ่งย้อนกลับไป หกสิบเก้า หลา touchdown นะครับ ครึ่งแรกซีฮอคนำอยู่ยี่สิบสองต่อ
Returning, look at him go, a full sixty-nine yards.
ศูนย์คะแนน
Seahawks in control.
กลับ ไปแก้เกมใหม่นะครับ
They lead by twenty-two points without reply.
เดนเวอร์ออก มา kick off ใน
Now, Denver fans, you
ช่วง quarter ที่
might as well look away now.
สามดูนะครับ kick off ออก
ดูนะฮะดูนะฮะ
Only going to get worse for your team, and it did.
ไปนะครับ เนี่ยหวังจะกลับมาหวัง comeback แต่แค่
The Broncos tried to kick away from Percy Harvin, but this kick, Harvin
kick off เริ่มครึ่งหลังเนี่ยเพ อร์ซี่ฮาวินรับได้นะครับท่านผู้ชมและ speed หนี
แล้วดูสิปล่อยให้หลุดอ่ะ
takes eighty-seven yards
หนีทุกคนนะครับวิ่งไปตลอดทางนะครับ แปดสิบเจ็ด
for the touchdown.
หลาครับท่านผู้ชมครับ
Denver's defense parting like the proverbial Red Sea.
ซีฮอคทิ้งขาดไปเป็นยี่สิบเก้าต่อศูนย์
Not a challenge in sight. No one's going to stop Harvin.
คือต้นครึ่งหลังมาเจอแบบนี้นี่มันช็อก
Misery. Look at that for Peyton Manning.
เลยนะครับนี่เซ็งครับเพตันแมนนิง ทีมบุกซีฮอคก็เล่น
Total shock. Now, the final nail in the coffin, Jermaine Kearse, all
สบายครับ quarterback รัสเซลวิลสันลูกนี้ขว้างให้เจอร์เมน เคิร์ส
all brawn, all muscle, forcing his way over the line.
หลบ เข้าไป
This was
end zone อีกครั้งหนึ่ง ครับแข็งแกร่งมากนะครับ
far too easy for Seattle. Denver get trounced and cue the obligatory dousing for Pete Carroll, the
ซีฮอคเอาชนะไปขาดลอย สี่สิบสามต่อแปดคะแนนนะครับ
ห่างสุดไหม
Seahawks head coach, forty-three
ห่างสุดอันดับสามของซูเปอร์โบว์นะครับ
to eight. What a heavy, heavy loss that
แล้วเดนเวอร์เป็นต่อนะฮะ
เดนเวอร์เป็นต่อนิดหน่อยนะครับแต่ซีฮอคต้องยอมรับว่าทีมรับเร็วมากและแข็งแกร่งจริงๆนะครับ Legion of Boom ทีมรับของซีแอตเทิลเป็นแฟนไม่หลับไม่นอนครับที่ซีแอตเทิลนะครับออกมาฉลองชัยชนะกันเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์หนแรกของซีแอตเทิลซีฮอคด้วยนะครับสุดยอดครับปีนี้
นี่ที่ซีแอตเทิลใช่ไหม
มาแบบเรียบๆนะครับแต่ขายทีมรับซึ่งแข็งแกร่งสุดๆ
เอ็ม วี พี ก็เป็นทีมรับนะฮะ
เอ็ม วี พี ก็คือมาลคอมสมิธตัวที่ intercept แมนนิงแล้ววิ่งย้อนกลับไป touchdown นั่นแหละครับ สี่สิบสามต่อ แปด คะแนนนะซีแอตเทิลซีฮอคส่วนเมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคู่ชนช้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบเชลซีผมตื่นขึ้นมาดูนะครับเอ่อซิตี้ถ้าชนะนี่จะแซงอาร์เซนอลกลับขึ้นไปนำจ่าฝูงนะครับแต่การขาดกุนอาเกโรกับเฟร์นันดิโญซึ่งเจ็บทั้งคู่มีผลเยอะครับ
อ่ะ แต่
ซิตี้อาจจะครอง เกมได้นะครับมีโอกาสพอสมควรแต่เชลซีสวนกลับมาแต่ละทีเนี่ยเสียวทุกครั้งนะครับเพราะว่าวิลเลียนกับเอเดนอาซาร์นี่คล่องแล้วก็เร็วกว่า เชลซีบุกเอาชนะแมนซิตี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูชัยจากบรานิสลาฟ อิวานโนวิชยิงอีซ้ายเข้าไปนะครับนาทีที่สามสิบสองหลังจากนั้นเชลซียังมีโอกาสยิงชนเสาชนคานอีกถึงสามครั้งนะครับจากซามูเอลเอโต้เนมันยามาติสรวมทั้งลูกโหม่งของแกรี่เคฮิลนะครับส่วนซิตี้ก็ก็พยายามนะครับแต่โอกาสชัดเจนมันไม่ค่อยมีนะครับ
นี่แพ้ในบ้านด้วยนะซิตี้ไม่น่าเชื่อนะฮะ
แพ้คาบ้านหลังจากชนะ ในบ้านมา สิบเอ็ด นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับเชลซีเก็บสามแต้มก็จริงนะครับแต่คะแนนเท่ากับซิตี้นะครับแต่ว่าเชลซีก็ยังอยู่ที่สามต่อเพราะลูกได้เสียมาซิตี้ดีกว่านะครับอาร์เซนอลยังนำจ่าฝูงต่อไปครับท่านผู้ชมครับอาร์เซนอลห้าสิบห้าซิตี้กับเชลซีห้าสิบสามสูสีมากครับต่างกันแค่สองแต้มลิเวอร์พูลอยู่ที่สี่
เขาแข่งกันสามทีมนี่แหละ
สี่สิบเจ็ดนะครับวันเสาร์นี้ลิเวอร์พูลจะเจอกับอาร์เซนอล
แต่เล่นในบ้านลิเวอร์พูลนะฮะ
ที่แอนฟิลด์ เล่นแอนฟิลด์บ้านลิเวอร์พูลนะครับ
อืม
หลังเกมครับมานูเอล เปเยกรินีกุนซือแมนซิตี้ไม่พอใจลูกทีมที่ใช้โอกาสเปลืองนะครับได้ยิง ยี่สิบห้า ครั้งเข้ากรอบแค่สามครั้งเขาบอกนัดนี้ซิตี้ควรยิงได้อย่างน้อยสองประตูนะครับการขาดกุนอาเกโรกับเฟร์นันดินโญ่มีผลต่อเกมมากแต่ซิตี้จะสู้ต่อนะครับถึงจะแพ้นัดนี้เขาบอกก็ก็ก็ยังตามอาร์เซนอลแค่สองคะแนนนะครับยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่ส่วนโชเซ่มูรินโญ่นะครับบอกเชลซีเล่นสุดยอดนะครับแต่ถึงชนะนัดนี้เชลซีก็ไม่ใช่เต็งแชมป์เพราะเขากำลังสร้างทีมเตรียมไว้สำหรับฤดูกาลหน้ามากกว่านะครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ
ปิดท้ายกันด้วย เอ็ม วี จากค่าย มาเฟียเรคคอร์ดคุณจำได้ไหม
จำไม่ได้
เมื่อก่อนที่มีเพลงผีกาก้าน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อของ
มีผลงานใหม่ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ของไทยนี่นะของไทยนะ
มี <laughs> ของไทยนี่แหละ ผลงานใหม่ของมาเฟียเรคคอร์ดคือเพลงป๋ากลับบ้านทำออกมาแซวแมนยูยุคเดวิดมอยซึ่งผลงานไม่ถูกใจแฟนๆเลยนะครับไปดูครับป๋ากลับบ้านครับ
อยากให้แฟนผีทุกคนรักมอยเหมือนกับรักป๋านะจ๊ะ เซอร์ลีทายแฟนผีใจสั่นแกตั้งมอยขึ้นแทน ป้าแกบอก The Chosen One จะสานต่องานคุมผี แต่มอยแกเป็นใครแชมป์ก็ไม่เคยได้ แต่ป๋าว่าดี ก็คงจะมีดีป๋าเลยการันตี คนนี้ใช่เลยชอบแจกแต้มชอบแจกแต้มรวงจากแชมป์ลงกลางตารางเก่าคาบ้านเน่าคาบ้านที่หมื่นคบขันตั้งกลุ่มเพื่อนมอย
ผมไม่เกี่ยวนะฮะ คุณเอกราช
ถ้าจะแย่ถ้าจะแย่ติดภูมิแพ้จนตาปรือลอย
เอา คนก็ไปดูยูทูบเพียบเลย นี่
ป๋ากลับบ้านป๋ากลับบ้านช่วยไล่มอยแล้วมากูท
คือเรียกร้องเซอร์เล็กกลับมาใช่ไหม
ี
ใช่
เอ้ยเจ็บ ป๋าช่วยทีทีมชักวิกฤตรีบปลดมอยขึ้นแทน รีบมาเหอะปลาเดียวแชมป์หลุดโดนเป็ดแซงจนได้ ก็มาให้ไวๆแฟนๆจะดีใจ รักป๋าน่าดู หากป๋าไม่มาดูแล้วมอยมันยังอยู่จะหารูมดกันชอบแจกแต้มชอบแจกแต้มรวงจากแชมป์ลงกลางตารางเน่าคาบ้านเน่าคาบ้านที่อื่นคบขันตั้งกลุ่มเพื่อนมอยถ้าจะแย่ถ้าจะแย่ติดภูมิแพ้จนตาปรือลอยป๋ากลับบ้านป๋ากลับบ้านช่วยไล่มอยแล้วมากูที
เพื่อนหมอยตลก เอาละครับก็พอหอมปากหอมคอฮะ
นั่นแหละฮะนี่มันจัดเต็มแล้วคุณเอกราชผมไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
คือ คือจะให้ป๋ากลับมากลุ่มเพื่อนมอยไม่ยอมหรอกรักกันหรอกจะป๋านี่
ไม่คือจะให้ป๋ากลับมาก็บอกดีๆไปว่าเป็นทีมแจกแต้ม
เอ้าก็แซวว่าเด็กผมไม่เกี่ยว
ที่ล่าสุดแพ้สต็อกนี่ใช่ไหม
ใช่ไงคือตอนนี้ทีมที่เคยแพ้แมนยูเนี่ยกลับมาทวงคืนกันเพียบเลยนะ
ไม่แต่ว่ามันเป็นที่คาดอยู่แล้วนะการเปลี่ยนระดับตำนานเนี่ยมันต้องให้เวลา
มันต้องให้เวลาเดวิดมอยหน่อย
เซอร์อเล็กตอนมาปีแรกก็ไม่ดีฮะ
เอ๊ะอยู่กลุ่มเพื่อนมอยป่ะเนี่ย
อยากให้มอยอยู่ต่อ
<laughs> เพื่อนมอยชัดๆ
ช่วงหน้า ช่วงแรกกลับมาครอบครัวบันเทิงครับ